สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กวางจะพาเพื่อนๆมาทำขนมหม้อแกงถั่ว จะได้ขนมแบบหอมหวานมันอร่อย เนื้อถั่วแบบแน่นๆเลยนะคะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย น่ากิน มาเริ่มเตรียมในส่วนของถั่วเขียวเลาะเปลือกค่ะ โดยกวางจะถั่วเขียวเลาะเปลือกเทใส่อ่างผสมไว้ และจะล้างให้สะอาดน้ำใสเลยนะคะ พอได้สะอาดดีแล้วจะใส่น้ำและแช่ทิ้งไว้ 3-4 ชั่วโมงค่ะ ครบเวลาจะได้ถั่วเม็ดพองๆแบบนี้ และล้างน้ำทิ้ง 2-3 น้ำ และเทสะเด็ดน้ำพักไว้ค่ะ จากนั้นจะปูผ้าขาวบางที่ลังถึง เอาถั่วที่สะเด็ดน้ำไว้มาเทใส่ลงไปเลยค่ะ เกลี่ยๆให้ทั่วแล้ววนๆให้มีรูไอน้ำขึ้นได้ด้วยนะคะ เอาใช้ผ้าขาวบางคลุมไว้ และยกขึ้นนึ่งบนน้ำเดือดที่ 30 นาทีค่ะ ระหว่างนี้มาเจียวหอมกันนะคะ โดยเทน้ำมันพืชใส่กระทะ ตามด้วยหอมแดงซอย เจียวให้เหลืองหอมเลยค่ะ พอได้ตามที่ต้องการแล้ว เอาเทกรองผ่านกระชอนแยกน้ำมันไว้นะคะ ได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นจะมาเตรียมในส่วนของน้ำกะทิ ไข่ไก่ น้ำมันเจียวหอม น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทราย เกลือป่น และใบเตยค่ะ โดยจะใช้เป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้เลยนะคะ ตอกใส่อ่างผสมไว้ค่ะ และตามด้วยเกลือป่น น้ำตาลทราย น้ำตาลมะพร้าว และใบเตยค่ะ ขยำขยำให้น้ำตาลละลายเข้ากันเลยนะคะ พอน้ำตาลละลายหมด กวางจะใส่น้ำกะทิลงไป และขยำให้เข้ากันอีกหน่อยค่ะ จากนั้นจะใส่น้ำมันเจียวหอมลงไป และผสมให้เข้ากันก็ใช้ได้เลยค่ะ ในส่วนของถั่วที่นึ่งไว้ครบเวลาก็ใช้ได้เลยค่ะ ยกลงจากเตาเอาใส่กระทะที่จะใช้กวนค่ะ และบดบดให้ละเอียดเลย ได้แล้วเอาส่วนของไข่ที่เราทำไว้มาเทผ่านกระชอนค่ะ คนๆให้เข้ากันสักหน่อยนะคะ และเอาขึ้นตั้งไฟกวนๆตลอดเลย พอกวนมาสักพักแล้วจะได้เนื้อข้นๆแบบนี้ก็ใช้ได้เลยค่ะ ถาดที่กวางใช้ในวันนี้จะใช้เป็นขนาด 7x7 นิ้ว ทาน้ำมันเจียวหอมให้ทั่วถาดเลยค่ะ และเอาถั่วที่เรากวนไว้มาเทใส่ลงไปเลยค่ะ เกลี่ยๆให้ทั่วถาดและปาดให้เรียบเลยค่ะ ยกถาดกระแทกอีกหน่อย และใส่ในหม้ออบลมร้อนเลยค่ะ โดยกวางจะอบไฟที่ 160 องศา นาน 30 นาทีค่ะ ครบเวลาเปิดมาจะได้แบบนี้เลยค่ะ ทาน้ำมันหอมเจียวอีกหน่อย และจะอบที่ไฟ 150 องศาอีก 15 นาทีค่ะ ครบเวลาเปิดมาจะได้แบบนี้เลยนะคะ ขนมอุ่นเย็นแล้วตัดแบ่งชิ้นได้เลยค่ะ ขนาดตามชอบได้เลยนะคะ โรยหอมเจียวอีกหน่อย ตักเป็นชิ้นๆได้แบบนี้เลยค่ะ น่ากิน ขนมหม้อแกงถั่วสูตรนี้ก็จะหอมหวานมันอร่อย แน่นๆถั่วเลยค่ะ ยังไงเพื่อนๆลองไปทำกันดูได้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย